นี่นะโต๊ะจองตรงนี้นะ
เฮ้ย
อย่าลืมนะ
เฮียอ้วน เฮ้ยไปไหนวะมานี่เลย อยู่คุยกันก่อนดิเฮีย
อัวบอกแล้วไม่มีอะไรจะคุยกันหรือ
นี่อัวแค่จะมาถามว่าเมื่อไหร่หรือจะออกไปจากที่นี่วะฮะ
อัวบอกแล้วไงว่าหมดสัญญาก่อนสัญญาอัวอีกตั้งหลายปี
แต่ตอนเนี้ยเฮียเสือเข้ามาดูแลที่นี่ ยังไงหรือก็ต้องออกไปจากที่นี่ซะ ถ้าหรือไม่ไปภายในหนึ่งเดือนอย่าหาว่าอัวไม่เตือนเว้ย
ถ้าให้อัวออกไปตอนนี้ว่าจะออกไปทำมาหากินอะไรเล่า
เรื่องของลือสิวะไม่ใช่เรื่องของอัว
ทำอะไรวะ
อยากตายไง เฮ้ย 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 ออกไป ออกไป
ซันไม่เป็นไรใช่ไหม เฮียอ้วน เฮียอ้วน เป็นไรไหมเฮียอ้วน เออขอบใจนะที่มาส่งอ่ะ
นี่ คราวหลังอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวนะมันอันตรายเห็นไหมเจอพวกมันจนได้เนี่ย
อัวก็ไปไหนมาไหนคนเดียวมาตลอด หรือจะให้อัวไปกับใคร
ก็ไปกับอัวนี่ไงต่อไปนี้ท่านลือจะไปไหนนะลือบอกอัวได้เลยเดี๋ยวอัวไปเป็นเพื่อน ถ้าเกิดว่าวันนี้อัวไปไม่ทันเนี่ยไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อัวก็คง เป็นเมียอากงไปแล้ว
อายก ลืออย่าพูดอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าลือเป็นเมียกวงขึ้นมาจริงๆเนี่ยอัวทำใจไม่ได้แน่ๆ
ทำไมลือจะต้องทำใจไม่ได้ด้วยอ่ะ
ก็อัว
ทำไมก็อัว
อัว
อัว
ลือ
พูดมาเลยพูดมาสิ พูดเลย
อัว
<laughs> ลือทำไม พูดเลยพูดสิ
อ่า คือว่า อัวเนี่ย หรือคือ อัว อัวกลับบ้านดีกว่า
มันพูดยากนักเลยไงไอ้คำว่ารักเนี่ย
BUGABOO INTER